สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำที่เคยครับ เป็นพระพุทธโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นนะครับสมโภชสองร้อยห้าสิบสามปีนะครับ แห่งการอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำนะครับ รุ่นนี้พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับใต้ฐานก็อุดผงมวลสารนะครับหลวงพ่อโสธรองค์จริงนะครับที่เป็นทอง นะครับที่ร่อนออกมาช่วงที่บูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับ หลวงพ่อโสธรองค์จริงนั่นเองนะครับหลวงพ่อโสธรท่านก็เป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผมมีผู้บนบานศาลกล่าวและได้โชคลาภมากมาย นะได้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังมากมายนะครับ ผู้คนก็แห่ไปเช่าไป นะครับไปแก้บนไป นะกราบไหว้บูชาท่านมากเพราะว่าว่ากันว่าท่านนะครับเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทวดา นะครับ คอยคุ้มครองดูแลเป็นจำนวนมากฉะนั้นเวลาใครไหว้ไปเทวดาก็ไป เนรมิตนะครับได้ตามที่ต้องการ นะครับรุ่นนี้จะสร้างสวยนะครับคาดว่าต่อไปอนาคตน่าจะมีราคาแพง นะครับองค์นี้เป็นเนื้อบอนชุบทองนะครับสวยสดงดงาม นะครับสวยงดงามทุกองค์ก็จะมี number นะอย่างองค์นี้เบอร์สี่สี่ห้าสี่หนึ่ง นะครับยังไม่แกะจากซีลเลยนะครับผมอยู่ในซีล อยู่ในซีลเลยเพราะว่ารักษาผิวไว้ นะครับถึงมือท่านลูกค้าจะได้ไปเลี่ยมห้อยสวยๆนะครับ ใต้ฐานก็จะมีหมายเลข number สวยนะครับผม ชุบทองเหมือนทองเลยครับข้างในก็ใส่กิ่งด้วยใส่มวลสารศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ขยับก็จะจะมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นะได้ยินนะครับ มี เรื่องเล่านะฮะอย่างคนสนิท เพื่อนผมเขาก็มีตำนานนะครับ คุณย่านะครับเมื่อก่อนเป็นคนฉะเชิงเทรานะฮะแล้วขอ หลวงพ่อโสธรให้โชคให้ลาภนะครับเข้ามาเล่นการพนันกรุงเทพท่านก็บอกว่าถ้า ท่านชนะแล้วสัจจะนะครับเดี๋ยวมันจะจะไม่เล่นอีกแล้วนะครับแต่เข้ามาก็เล่นโดยกระทั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี ก็ขนเงินทองกลับไป นะครับเขากลับไปฉะเชิงเทราไปซื้อที่ตอนหลังก็เป็น นะครับคหบดีเล็กๆนะครับมีที่ดินมีอะไรเยอะแยะ นะครับองค์นี้มาพร้อมกล่องเดิม นะครับหลวงพ่อโสธรสมโภชสองห้าสามปีสองห้าหกหก นะครับพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับ สองถึงหกเมษายนเจ็ดวันเจ็ดคืนห้าวันห้าคืนเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ